การไฟฟ้านครหลวงจับมือกับกรุงเทพมหานครเดินหน้าเปิดให้บริการสถานีชาร์จรถไฟฟ้าหรือว่า EV Charging Station ที่สวนเบญจกิติ และมีแผนจะขยายไปให้ครอบคลุมกรุงเทพมหานครด้วยครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมกับนายจตุรงค์สุริยาศศินรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือว่า EV Charging Station ให้บริการประชาชนณสวนเบญจกิติ โดยเป็นสถานีชาร์จไฟฟ้าชนิด AC Normal Charger 22 กิโลวัตต์หัวชาร์จ AC Type 2 2 เครื่องชาร์จไฟได้ครั้งละ 2 ชั่วโมงต่อคัน คุณจตุรงค์บอกว่าความร่วมมือนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทนรถยนต์น้ำมันภายใต้โครงการมหานครสดใสชาร์จไฟกับกฟน.ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่จะติดตั้งหัวชาร์จ MEA EV 100 หัวชาร์จและขยายสถานี EV ในพื้นที่สาธารณะทั้งในกรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการ ล่าสุดติดตั้งแล้ว 22 สถานีรวม 40 หัวชาร์จและจะติดตั้งให้ครบทุกจุดในสิ้นปีนี้
เรามั่นใจครับว่าในอนาคตอันใกล้หัวชาร์จ MEA EV ตัวนี้นะครับ จะ เต็มพื้นที่กรุงเทพ
สถานีชาร์จรถยนต์ EV แห่งนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5 จนถึง 2 ทุ่มโดยสามารถค้นหาสถานีหรือว่าจองคิวชาร์จไฟได้ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน MEA EV เพื่อความสะดวกของผู้ใช้บริการ